มิสเตอร์กุ้งบอกว่าขอโทษครับ
ลึกหน่อย เข้าไป
ด้านจะได้ลง
มันข้างบนก็มันนี้เลย ข้างในมันดีกว่า
อาจจะเป็นรอดได้ มีแน่มาอุ้ยจะพอดีอยู่กัน บอกว่าขอโทษครับพี่
เฮ้ยข้างบนก็ตรงนี้เลย
ผม
ข้างบน
ข้างบนมันต้องอยู่ประมาณนี้เลยอะเป้มันจะสั้นแค่นี้เลย
ผมพ่องพี่ป้องมาครับพี่ ไอ้มันถ่ายดี
อันไหนมันจะถอดง่ายกว่า
น้อง เดี๋ยวอยู่นี่รอให้ครับเนอะ
ไฟถือหน่อยไฟถือหน่อย
ก็ยังพอ
ไม่อยากดู จอดแล้วเหรอ
จอดแล้วเหรอ
ยังกำลังจะจอ
เลือดออกแล้ว
บ้าเอ้ยมันเร็วจังวะ ไม่อยากดูเฮ้ย
เจาะดังแล้วเดี๋ยววิ่งบ้านได้ยังไง
ขาหัน
ตายตายแก้มมันเป็นมัดมัดเลยตายตาย
กูก็เสียว กูก็เสียวเหมือนกัน
ที่น้องเคยหันมานะเจ้า
ซักยังซักมาแล้วอ่ะ เดี๋ยวถ่ายคลิปไปให้ดูครับ
ห้ามดูเนื้อสด
เปลี่ยนรีบสาวมาทาทาทาแป้งแป้ง กันคิ้วตันกับกันคิ้วไว้ก่อนเถอะ มันเนียนๆไว้ก่อน ตำบลกำไพน้ำท่วมอีกแล้วเนาะ จะไม่อยากอย่างบอกว่าปลาซ่อมแอร์กับพี่ว่ะ แอร์เซ็ต ซ่อมแอร์กำลังแล้วนะพี่ ลูกพี่โปรตีนเย็นแล้วผมจัดการแอร์พี่ต้องปู๊เย็นขนาด แปลกำลังแล้วนะพี่
อีฟอยอีนี่
อย่าทำพูดมันนะ นิดเดียวอ่ะ
ผมผ้านึกหรอ
อดเอาควาย
พี่ดูจะไม่ให้
จะไม่ให้
เออซาเดินมาออกมากำลังหนักมา
มันชอบความซาดิส
ซ่อมแอร์กะห้องไปห้องก็ลงมาซ่อมแอร์
นั่นก็เปลี่ยนเป็นก้านยาว
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
นะ ที่เขาไทยหก บ้านนี่มันบอกบ้านได้หน้าตามาดี
เด้อ
รู้จักกันอยู่ที่เปิดแต่รู้จัก
ผมจากหาหมูเจ้า
โอ้โหโคตรเท่อะเจ้าเฮ้ยอายเฮ้ยอายมาระเบิด ระเบิดดังเลย เอาบัตรโฮมยัด ระเบิด แหว่งเลย
ปวดขนาดเลยอะ
ตามยาวบอกว่า